แล้วเขารณรงค์เรื่องโลกร้อนทำไมวะ มาเผาโรงเรียนเนี่ย
ไม่กล้าตี เฮ้ยอย่าเหยียบดิ
เติมตังค์เท่าไหร่ไอ้โบ๊ทเติมตังค์เท่าไหร่ได้ล้านหนึ่งอะ เออล้านเก่งเก่งไม่
ไม่ใช่ได้ล้านหนึ่งมันต้องไปลุ้นเปิด
ไม่ได้หรอก
ได้
ได้หน่อย
เออได้ก็หน่อย
ซึ่งมันได้ล้านหนึ่งอย่างน้อยมึงก็ได้ทีละสามหมื่นอ่ะถูกไหม
ไม่ถึงอ่ะ มึงเลี้ยงหมีบ้าเลยนะ
ไอ้โบ๊ท
เฮียเลยพวกมึงไอ้ไก่
เจอ
ถึงเปิดครั้งหนึ่งได้สามหมื่นสองหมื่น
เปิดผีได้สองร้อย
ก็ถ้าขโมย
ผ่าน
บ้าเลยต้องรออยู่
กันคลิปเลย
ครั้งหนึ่งเติมไปเท่าไหร่
นี่กูชนะ
ครั้งหนึ่งใช้เท่าไหร่
มีแต่พี่เลี้ยงปลา โอเค
ครั้งหนึ่งใช้เท่าไหร่
ได้ค่าชนพอ
พันหนึ่ง
เนี่ยกูหลงไปไม่อย่าง
พันหนึ่ง
เออได้จริง
เอาชีวิตเนี้ย
ถ้ากูเติมห้า
ก็อ้างตัวเป็นทำลายทำลายแล้ว
บาทได้เท่าไหร่
ทำลายทำลายทรัพยากร
ห้าพัน
เออทรัพยากร
ห้าพัน
ทำให้โลกร้อน
ทำโลกร้อน
เปิดให้กูได้ปะล่ะ
โดน
มึงต้องเติมร้อยหนึ่งอ่ะไปซื้อสิบเอ็ดชิ้นอ่ะ
มึงคนโดนมึงโดนได้แน่มึง
ออกฟอร์ดหยุดแน่ออกฟอร์ดหยุด
ซื้อเป้า
ออกฟอร์ดหยุดแน่
หนึ่งซื้อเป้า
หมื่นหนึ่งแล้วมันได้อะไร
สิบเอ็ดชิ้น
รู้มันได้ที่เป็นชิ้นน่ะแล้วมันได้ตังค์เท่าไหร่
แล้วแต่ถ้าเกิดเราฟุกได้ล้านหนึ่งถ้าเกิด ได้โอกาสจะมีมากได้แสนหนึ่งเฮ้ยเรา
แล้วไม่เชื่อเลย
เอาไปก่อนรุนจุดให้หมดเลย
เร็วใครได้เร็วไปเอา
เหนื่อยไหมครับ
จะหมดกองเลย
เหนื่อยไหมครับ
นี่ครับ ให้แบบให้ควันมันแบบ
กลับบ้านนี่จะไปกี่รอบครับ
ว่าจะทั้งสามรอบครับ
ระหว่างใต้ขามือครับ
เออ
บางทีก็เกมนั่นแหละแล้วก็
ก็ต้องการผมจัดให้
ไป ด้วย
กองไฟ